สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องแม่กองน้องแพ้วพาเพลินจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน
ตำบักหุ่งจวด
อันอิหยังอะ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่หัวหอยพี่น้อง
ๆเป็นตาแซ่บแต่ว่า
ใส่หัวหอย
ใส่
มี ปลานักเลงนำจ้าพี่น้องแนวกินกับ
อืม
อันนี้อิหยังอ่อมปลาไหล พ่อใหญ่ลาว ของมักลาว ก่อนกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อจ้าพี่น้อง
จะเริ่มแล้วได้ครับเนี่ยหิวหนักแล้วครับหิวหนักแล้ว
หิวข้าว ติบข้าวพี่น้อง
อืม
ติบข้าว วางหลีไว้พี่ก่อนพัดลมพัดมันสีแห้ง มาเด้อจ้าห่วยข้าวคือเหนียวแท้
เข้าไม่เข้าไม่ ช่วงนี้ช่วงหนาเข้าไม่
กิน คำใหญ่ๆคุยหัวหอยคำใหญ่ๆปมๆใส่รสจ้ะพี่น้องมาเด้อ
สายน้ำแหน่น้ำแหน่น้ำแหน่
อัน
โอ้
ผัก มีผักขา
เด้อพี่น้องเด้อเฮียแน่ก็สร้างหัวมันเถอะเนาะ
ผักขาหมักตัวผู้แล้วก็
อืม
อันนี้อีหยังวะ ลวกผักผงชูรสจ้ะพี่น้อง ผักผงชูรสแล้วถึงว่าผักอีหยังก็ ผักไชยาจ้ะ เว้าผิด ห่วยบ่แม่นเว้าผิดตัวเว้าถูกอยู่ วางใส่กระดาษเนาะ
ชดเข้าไปพ่อกระดูกเลยเปื่อยครับ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ดองปูอยู่ไสมัน กระดองปูดองพร้อมพี่น้อง กองจะไว้ใส่จำแก้เผ็ด ข้าวเหนียวดีขนาดเอ้า
ขอก่อนเลยบ้าง
กูว่าสิบ่จำ <laughs> จำก้อนหมูแล้ว เอาน้ำสัน จำ ดองกับปูพี่น้องปูดอง ปูดองดองปู
ครับ ตำบักหุ่งเฮิม
เพิ่มแน่หน่อยนึง
ใส่กับ หัวหอย
ผักผงชูรส ป๊าดคือจวดคักนะ
กินกับบักทั่วผู้บ้านเฮาบัด
ปลานักเลง
ทุกมื้อนี้ก็ ยำยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ อาการมันบ่ค่อยดี <coughs> สมัครลูกโดดลูกโดดร้อน
ผักขาพี่น้อง ได้หัวหอย เชอรี่มา เขาถือพัดลมกับสีแห้ง
หอยเมืองกรุง <laughs> บ่แม่นหอยบ้านนอก
แม่กวางมัน บ่ได้สด อ่อมไปได้น้ำพ่อใหญ่แม่กวางมากินปลาไหล พ่อใหญ่แล้วสดผู้เดียว จวดจาดกันให้น้องพี่น้อง
นี่ เกือบคำเดียวนะ แสดงว่าตาบ่ค่อยดี กระปูตัวหนึ่ง
ถือตอนหมักพริกน้ำ ตำหมักพริกดิบ ผักบ่บาน เผ็ดแล้วน้ำตาแตกแล้ว กำเดียวนึงบักพริกก็ได้น้ำตาแตกแล้ว
จำปูดองพี่น้องเอ้ยปูดองปูดอง
ติ๊บเข่าก็ได้ดีโจกเอาอยู่พี่ เพชรสันแล้วบานเนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อได้เราได้บาน เนี่ย ดองได้ละ
แงะได้วะ จำเปะน้ำจากคำเนี่ย ปูดองติดพี่น้อง เพชรแล้วพี่น้องเพชรเพชร
ขวดแห้งเนี่ยมันจะเด่นไปตาคนเนี่ย
ควรมันขึ้นจากเธอวันพี่น้อง เพชร นักเลงนี่ละแก้เพชร นิดหน่อยเข้มๆ ไม่ยังนะ กลาง ตัวนี้หน่อยนึงมันก็มีกลาง
ส่วนย่ำใดกับติดดู ไปครับ หลอนเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะ
มันไม่อย่างนี้คืออย่างนั้นมันไม่ได้ตอนบอกพริกเว้ย เจ้าของตำเองเพชรเอง
มาแก้วดีนะ
ยำก้ามปูดอง
ยำกระดูกแตกปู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 
มันเผ็ด มันเผ็ดเลยหาแนว นัวๆแก้เผ็ด โอ้ บักพริกบ่เป็นตะเพ็ดให้ กำใส่ซะ กำหนึ่งซะ โอ้ยคักขนาดบัด
อ่อมปลาไหลก็ได้หากินแต่ผักพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หาคืออยู่บ้านเฮาล่ะเนาะ
กระดูกมาท่อนอยู่นี่เบิดเลย
ซื้อไว้ล่ะ
อ่อมปลาไหลก็
นี่ก็ก้างนะ
มีแต่ก้างบาน โอ้ยเสียดายเด้ เนาะจังไดก็ เอาให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นั่น สุดยอดสุดยอด อ่อมปลาไหลครับ โอ้ครับ
เผ็ดพี่น้อง
นั่นที่ปีหนพี่น้องเอ้ยกินอ่อมปลาไหล
ซื้อข้าวมา สองคนตายายซื้อข้าวเหนียวมา20 บาทเบิดแล้วพี่น้อง
คักหลาย หย่อนหอยเข่าโอ้
เป็นมาเจ้า บอกพ่อใหญ่มาเซ็ตมือ เผ็ดแห้งแล้วพี่น้อง อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าพี่น้อง เผ็ด
โอ้
เผ็ดแห้งคัก
ยังเหลืออยู่ตัวหนึงนี่ เดี๋ยวครับนี่
ว่าไงสิวิจัย ปูดองอีกพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับเด้อ
โอ้ย เอานักเลงแก้เผ็ดอีกก่อน จะค้ำก่อน เผ็ดแห้ง
เบ้ยคักแล้วพี่น้องครับบ้าน ปูดองนะครับเด้อ เดี๋ยวก็
ยังตะเหอะบัดนี้
ความจะค่ำเนี่ยความกระยำบะแหลกแล้วครับเดี๋ยวดูดเอาแต่น้ำมันพอ นะครับเนาะ ครับ
เหลือตะเหอะ หมูหอย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับ
เพชร
ข้ายำกับบะแหลกครับดู ครับสวัสดีครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับบ๊ายบายครับ